Made in Thailand.
คุณผู้ชมชาว Made in Thailand ครับ แล้วก็โน้ตตอนนี้ผมอยู่หน้ากองปราบครับ ไม่ได้มากินโจ๊กอย่าเข้าใจผิด วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับความน่าทึ่งเรื่องหนึ่งของคนไทยครับ ที่อยู่ในกองปราบเขามีรถเร่ล้างปืนครับ ปกติเนี่ยเขาจะล้างปืนกันตามร้านปืนธรรมดา หรือว่ามีสถานที่เฉพาะเจาะจงที่เขาไปล้างก็ล้างกันธรรมดา แต่ว่านี่เป็นรถเร่ครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับรถเร่ขายผลไม้ขายเงาะขายกับข้าวหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆ ตามมาเลยดีกว่าครับ มาเลย ผมว่าน่าจะเป็นคันนี้ชัวร์นี่รับซ่อมวิทยุสื่อสารล้างอาวุธปืนชัวร์คันนี้ชัวร์เลย
มาตามเลย เออ อยู่ไหนนะ
ถามเออถามน้องนี่ก่อนน้องน้องน้องครับ เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อยู่เนี่ยค่ะ
นี่น้องเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะอาหารด้านนี้หน่อยหันไปด้านนี้หน่อยคุยกันนิดนึงโอ้โห รบกวนเวลานิดนึง
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดค่ะ นางสาวสุนิสาคมลอยค่ะ พอดีก็ทำอาชีพเป็นเจ้าของร้านเกี่ยวกับซ่อมซ่อมวิทยุล้างปืนค่ะ แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับข้าราชการตำรวจค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะคือตอนแรกเนี่ยพี่มาพี่นึกว่าเจ้าของร้านจริงน่าจะเป็นผู้ชาย เอาทำไมเป็นตัวผู้หญิงผู้หญิงแล้วตัวเล็กด้วยนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
โหยังเด็กอยู่เลย ทำไมถึงมาทำอาชีพนี้นะฮะ
พ่อเขาทำอาชีพนี้อยู่แล้ว
อ๋อหมายความว่าพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเดิมอยู่
ทีนี้พอพ่อพิการปุ๊บเราก็เรียนหนังสืออะค่ะ แต่ทีนี้เราเห็นพ่ออยากทำต่อเราก็เลยออกมาทำต่อเลย
ทำไมเราไม่ไปเปิดร้านเป็นปกติที่แบบเขามีพวกร้านที่แบบขายปืนหรือว่าล้างปืนเป็นปกติทำไมต้องมาเป็นรถเร่แบบนี้ฮะ
ถ้าสมมติเราเปิดร้านเราใช้เงินเยอะกว่าไงคะถ้าเราเล่มันก็จะน้อยกว่า
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเจาะกลุ่มตลาดได้มากกว่า
อ๋อเจาะกลุ่มตลาดแสดงว่าจะต้องไปหลายที่เดี๋ยวตอนนี้นะฮะภาคมาอยู่กับคุณพ่อครับของน้องลูกเกดที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้กับน้องลูกเกดนะฮะคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อถามถึงรถเร่หน่อยคุณพ่อทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็จะได้สองปีแล้วเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ก่อนที่จะเป็นรถเร่เนี่ยคุณพ่อทำอาชีพอะไรครับ
ก่อนจริงๆเป็นช่างสื่อสารนะซ่อมอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด
ครับผมอ๋อก็คือทำพวกนี้อยู่แล้ว
อ่าทำพวกนี้
นะครับพวกลูกปืนพวกปืนอะไรนี้ก็คลุกคลีอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
อ๋อทำก่อนนะแล้วแล้วเราก็เลิกไปก็คือสอนให้คนอื่นเป็นอาชีพไป
ครับตอนแรกเนี่ยสอนน้องลูกเกดสอนอะไรบ้างครับพ่อ
ก็ทีแรกก็ตอนเล็กๆก็โดนสอนเรื่องอ่าเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์แล้วเบื้องต้นอิเล็กทรอนิกส์โดนสอนโดยโดนทำในบ้านก่อนอ่ะ
ครับผม ครับ
โดน
แล้วมาคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องปืนได้ยังไงครับพ่อ
ก็ ก็ถามเขาว่าเนี่ยจะจะถ่ายทอดวิชาชาวบ้านหมดแล้วเนี่ยเราจะเอาไหมเปิดเขาบอกเอาเอาเอาก็เลยก็
ก็เลยสอน
สอนให้เขา
ก็เลยเอาดีเลยด้านนี้เลยนะโอเคขอบคุณมากนะคุณพ่อรักษาตัวแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบพระคุณครับพ่อครับขอบคุณครับ
เออ ครับผม ครับสวัสดีครับ
เมื่อคุยกันถึงขนาดนี้แล้วพี่อยากดูเหมือนกันว่าในรถเนี่ยนอกจากที่เราจะขายพวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ล้างปืนแล้วเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่แบบพิเศษขายบ้างอยากจะเห็นทุกอย่างเลยพาไปดูหน่อยได้ไหม
มันก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์สายลับอะค่ะ พวกกล้องกระดุมกล้องปากกา พวกรองเท้าเดินป่า
สายลับเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหนน้องลูกเกดพาพี่พาไปดูหน่อย เดี๋ยวมาดูนะฮะอันนี้มันคืออะไรขอเดานะ จี พี เอส tracker เครื่องติดตามหรือเปล่า
ถูกต้อง ตัวนี้คือเครื่องติด่ตามค่ะ
นี
ตัวถัดไปก็คือเป็นพวกเครื่องดักฟัง
เฮ้ยนี่คือเครื่องดักฟังเหรอ
ตำรวจจะส่วนมากจะใส่ในของกลางใส่ไปในรถค่ะ
นี่พี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
มันจะกล่องเท่าตัวไม้ขีดเล็กๆ
นี่
ตัวนี้ตำรวจใช้ก็เป็นกล้องส่องตาแมวอีกทีหนึ่ง เวลาเราจะเข้าไปล้อมจับคนอื่นเขา
อ๋อนี่คือย้อนตาแมว
ใช่
เป็นที่ย้อนตาแมว อันนั้นคืออะไร
อันนี้กล้องรีโมท
เฮ้ย รีโมทคือเหมือนรีโมทรถยนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เป็นกล้องวิดีโอถ่ายภาพได้
ไหน
ถ่ายวิดีโอได้
ไหนกล้องมันอยู่ไหน
กล้องมันอยู่ด้านหน้า
อ้าว อ๋อหมายความว่าเราจะบันทึกภาพใส่ตรงนี้
ใช่
แล้วมันบันทึกใส่อะไรฮะซิมหรือว่าการ์ด
อ่า เอส ดี card มือถืออะค่ะ
เฮ้ยง่ายมาก
อืม
แม่นอกจากอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ของบรรดาผู้พี่ๆตำรวจแล้วเนี่ยนะครับในรถเล่คันนี้เนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติการลับของตำรวจอีกด้วยแบบนี้ก็เรียกได้ว่าน้องลูกเกดเนี่ยก็มีส่วนช่วยข้าราชการแบบลับๆด้วยเลยทีเดียวนะเนี่ยวันนี้พิเศษมากเพราะว่ารายการ Made in Thailand ของพวกเราน้องลูกเกดจ้ะ พี่มาดูของในร้านน้องพี่ตะลึงตึงโป๊ะมากเพราะว่าพี่อยากได้ไปหลายอย่างแต่สิ่งที่พี่อยากเห็นแล้วก็อยากให้ชาว Made in Thailand ได้ดูนั่นคือผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างหนูอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยล้างปืน
ค่ะ
เออเขาบอกล้างปืนได้เร็วมากล้างได้ทุกแบบ
ล้างได้ทุกแบบแต่หนูจะไม่รับพวกปืนยาว
ปืนยาวไม่เอา
ปืนยาวไม่เอา
หมายความว่าพวกลูกซองนั่นขึ้นไปเนี่ย
ไม่เอาค่ะ ช้าเสียเวลาอีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์มันไม่เยอะก็จริงแต่ว่ามันรายละเอียดมันเยอะ
ครับ รายละเอียดมันเยอะปืนสั้นได้หมดแมกนัมลูกกล็อกอะไรได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
พี่อยากถอดบ้างอ่ะขอลองหน่อยนะมา
นี่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำเหมือนที่ฉลงทำให้ดูหนึ่งสองสาม
สอง สาม สี่
เดี๋ยวไป ต้องขอบอกตรงๆนะครับว่าเห็นหน่วยก้านของน้องลูกเกดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคล่องแคล่วไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกเลยทีเดียวผู้ชายคนไหนเห็นแล้วเนี่ยจะมาแหยม <laughs> คิดผิดคิดใหม่นะครับ คุณตำรวจรู้จักน้องลูกเกดมานานยังครับ
ก็หลายปีแล้วฮะเขาเขาจะมา
หลายปีแล้ว
ขาย
ขายของ
อุปกรณ์ที่นี่เป็นประจำแล้วคุณพ่อก็ไม่สบายเป็นอัมพาตอยู่หน้ารถไหนต้องดูแลพ่อไหนต้องทำงาน
ครับผม อา ครับผม เก่งมาก
สุด ยอมรับว่าเขาเป็นลูกเป็นเด็กกตัญญูมากนะ
ครับผม
สุดยอด
ครับนี่แสดงว่าใช้บริการร้านนี้บ่อยมากใช่ไหมคุณอา
ก็ ก็มีก็มีมีบ้างมีใช้บ้างบางบางครั้งที่เราขาดอุปกรณ์อะไรเราก็จะ
ครับผม ครับ
ก็จะตรงนี้เลย
ครับผมโอเคขอบคุณคุณอามากนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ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 
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกนะฮะแล้วก็แหวกแนวไปเลยนะครับน่าทึ่งมากๆครับนี่คือคนไทยของเรานะฮะที่มีฝีมือและนอกจากมีฝีมือแล้วเนี่ยยังเอาอาชีพที่ตัวเองทำเนี่ยนะฮะไปเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูด้วยนะครับก่อนจากกันไปน้องลูกเกดฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงคนที่คลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องปืนมีอะไรอยากจะพูดถึงเขาไหม
ก็ไอ้พวกอาวุธพวกนี้มันมันเป็นดาบสองคมอะค่ะถ้าเราใช้ในเรื่องของการป้องกันตัวมันก็ช่วยชีวิตเราได้มากขึ้นแต่ถ้าเราจะใช้ปืนในทางที่ผิดแค่นัดเดียวเราก็สามารถติดคุกได้แล้ว
ครับ อืม ใช่ครับปืนไม่น่ากลัวเท่าอำนาจที่ถืออยู่ครับนี่
ค่ะ
Made in Thailand.
เราคงจะเคยเห็นการเชิดสิงโตกันมากมายหลากหลายรูปแบบครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้พละกำลังอย่างมากครับ จึงทำให้คนเชิดสิงโตนั้นต้องเป็นคนที่แข็งแรงกำยำและมักจะเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะครับ <laughs> แม่ และวันนี้ครับคณะเชิดสิงโตที่เราจะพาคุณผู้ชมมาทึ่งกันในวันนี้ เขาเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมครับ แถมเป็นทั้งทีมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอ๊แต่อย่างนี้พวกหนูๆเขาจะไหวกันแล้วครับเนี่ย <laughs> อ้าวว่าแต่ทีมผู้หญิงล้วนแบบนี้มาเชิดสิงโตกันได้ยังไง เราคงต้องให้พี่ปุ๊นะครับ นี่ผู้ดูแลน้องๆเขาอธิบายกันหน่อยละครับ